ทุเรียนเสียบจากยอดอ่อนจะโตดีไหม ครับผมสวัสดีครับครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูลักษณะนะครับ การเสียบยอดทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ โดยเปลี่ยนเป็นพันธุ์ดีหรือว่าพันธุ์หมอนทอง โดยใช้เทคนิคนะครับ ตัดต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านออกไปนะครับ แล้วก็เสียบยอดบริเวณ ยอดอ่อนของต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ โดยใช้ยอดพันธุ์ดีเสียบเข้าไปว่า จะโตเร็วแค่ไหนอย่างไรนะครับ นี่นะครับลักษณะของ ยอดอ่อนของต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านครับผม เมื่อมีลักษณะที่โตมาเราก็ใช้วิธีการเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นพันธุ์ที่เราต้องการได้เลยครับผม ก็เนื่องจากว่าเป็นยอดอ่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะแมลงนะครับ โจมตีบ้างเล็กน้อยครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะของเพลี้ยไก่แจ้ครับผมที่มากัดกินใบอ่อน ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ใช้วิธีการเปลี่ยนสายพันธุ์โดยการเสียบยอดแทนที่จะใช้วิธีการเสียบข้างครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับ ลดต้นทุน